ปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหก สมเด็จพระนเรศวรหรือพระองค์ดำ ไปเป็นองค์ประกันที่หงสาวดี ในสงครามช้างเผือก
เจ้าพ่อ อย่าให้ใครเอาตัวเจ้าพี่ไป จำลาจากพ่อแล้ว จำจร จำพรากจากมารดอน หม่นไหม จากน้องพี่อาวรณ์ จิตมั่น คงแห ชีพบวายจากย้อน ถิ่นแคว้น กรุงสยาม
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง พระเจ้าหงสาวดีบุเรงนอง ได้มีชัยต่อกองทัพกรุงศรีอยุธยา พระเจ้าหงสาวดีบุเรงนอง ก็ราชาภิเษกพระมหาธรรมราชา ครองกรุงศรีอยุธยา เพื่อมิให้กรุงศรีอยุธยากระด้างกระเดื่องแข็งเมืองได้ พระเจ้าหงสาวดีบุเรงนอง ได้ขอพระสุพรรณกัลยาณี พระธิดาองค์ใหญ่ ของพระมหาธรรมราชาเป็นพระชายา
ลูกเราเป็นหญิง จะตกไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนองค์เดียวได้อย่างไร ต้องได้เพคะ โธ่ สุพรรณกัลยาลูกแม่ ลูกเข้าใจดี เอาตัวลูกไปแลกกับน้องเถอะเพคะ พระองค์ดำคงช่วยเจ้าพ่อได้มาก
แล้วจึงอนุญาตให้สมเด็จพระนเรศวรหรือพระองค์ดำกลับมาช่วยราชการพระบิดาในกรุงศรีอยุธยา
โปรดเถิดพระบิดาอย่ากังวล ลูกรู้จักหน้าที่ตนอย่างสมบูรณ์ โดยเลือดเนื้อเชื้อไขเป็นไทยชาติ โดยวงญาติยศไกลมไหสูร โดยประวัติแกล้วกล้าทั้งตระกูล ประชาชนเทิดทูนทั้งเวียงชัย ขอพระองค์นำข้าไปแลกน้อง รวมเป็นสองรองบาทบทสี กู้เกียรติอยุธยาธานี ไม่ช้าที่จะฟื้นคืนตัว นเรศวรน้องรักคนดี จงฟังคำของพี่หน่อยทูลหัว ถ้าพี่นั้นเป็นชายเจ้าอย่ากลัว ไม่มามัวแลกเจ้าคืน ความเป็นไทยต้องซื้อด้วยชีวิต แพงสุดฤทธิ์ก็ต้องซื้อเพราะคุ้มค่า เราซื้อกันด้วยเลือดด้วยน้ำตา ชีวิตกัลยาเป็นเดิมพัน
โลกกลับมากล่าวขวัญถึงพระสุพรรณกัลยาที่พลีชีพแทนพระอนุชา ที่เมืองหงสาวดี คิดว่าโลกจะเลือนโลกยังเตือนความดีวีระสตรีศรีอยุธยาช่วยก่อผู้ชาติไทยครั้งเมื่อพ่ายสงครามนเรศวรถูกจับไป พระองค์ทรงได้ติดตามเอากายแลกพระองค์ดำ นเรศวรคืนมา ไม่หวั่นชีพปลิดปลงยอมเป็นองค์ประกันให้อนุชานั้น คืนสู่อยุธยา มารวบรวมพลไพรกู้ชาติไทยคืนมาอุปราชาหงสาแพ้พ่ายเฉลยศึกพระสุพรรณอยู่หงสานั้นสุดเศร้าใจ เอาชีวิตเป็นเดิมพันสิ้นสงครามนั้นต้องวางวายต้องเสียพระสุพรรณไป จึงได้ชาติไทยคืนมา วีระสตรีสีไทยในครั้งนั้นพงศาวดารสงครามคนถามหารำลึกพระคุณพระสุพรรณกัลยาพระอัคราภัคินี พี่องค์ดำด้วยคุณงามความดี ดังที่กล่าวชีวิตเศร้า พระสุพรรณคนขานถามสร้างพระชายาลักษณ์ รู้จักพระนามโลกมืดดำมาไม่น้อยหลายร้อยปีจนชาวไทยรู้สิ้นว่าแผ่นดินนี้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 จนชาวไทยรู้สิ้นว่าแผ่นดินนี้พระสุพรรณมีส่วนกู อยู่สุขขี เราได้แผ่นดินกลับคืนชื่นชีวีขอสะดุดีพระสุพรรณกัลยา